อันนี้ก็เป็นธงชาติประเทศนอร์เวย์นะคะ วันนี้ฝนตกด้วย สวัสดีค่ะ พี่ๆวันเดือนค่ะ วันนี้วันเดือนอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ดูธงชาติ วันนี้วันเดือนจะพามาเที่ยวหมู่บ้านมิล่านะคะ ช่วงนี้ฝนก็ตกค่ะ อากาศก็หนาว อากาศเย็นมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศอย่างเงี้ย มีภูเขา เดี๋ยวหนูจะพาลงไปดูหมู่บ้านเขานะคะ หนาวมาก อากาศหนาวมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาแถวๆหมู่บ้านนะคะ ตรงนู้นยังมีหิมะอยู่นะคะพี่ๆ เดินมา รอบๆ
En minä ole vielä ollut Ulriksen yhteydessä.
Joo, mutta minun pitää kuitenkin, kun että tuo
No tee sinä, et sinä hommas antaa olla niihin pönttöön.
Niin minä teen tuo kuitenkin tuon, mikä tämä on tämä keittohomma. Että
Joo.
หรือจะพาเดินไปดูวิวหมู่บ้านนะคะ กำลังจะเดินไปอ่ะ เดินเล่นแถวๆนี้ค่ะ อากาศหนาวมาก อันนี้จะเป็นดอกไม้นะคะ ลมพัดสวยสวยจัง เห็นไหม เห็นดอกไม้ไหม อันนั้นเป็นธงชาตินะ ธงชาติปลิว เราก็จะเดินไปค่ะ พามาดูดอกไม้ สวยๆ อะ ดอกไม้ค่ะ ช่วงนี้หน้าดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆ เยอะเลยค่ะ วันนี้ลมแรงนะคะ ลมแรงมาก ที่สเตอร์นะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ท่าเรือสเตอร์นะคะ ลงมาเดินเล่นนะ ลงมาชมวิว วิวทะเลอะ หนูก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พาเดินไป เรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรทำค่ะ เดินออกกำลังกายแถวๆหมู่บ้านค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ หมู่บ้านชาวประมงค่ะ อันนี้ก็เป็นเขานะคะ นี่เครื่องตัดหญ้าเลยค่ะ ไม่ใช่ของหนูนะคะ ของชาวบ้านเขานะคะ เนี่ยมันมาทางนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเครื่องตัดหญ้า ไม่ต้องใช้คนตัดไง เรามาเดินออกกำลังกายกัน แล้วเราก็เลี้ยวกลับที่เดิมนะ ที่นี่อากาศดีค่ะ ลมแรง ถามว่าหนาวไหม มันก็ออกเย็นๆนะ ดูบ้านหลังนี้ก็สวย ดูแทมโพลีนนะคะ แทมโพลีน หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านนะ อันใหญ่มากแทมโพลีน เราจะเดินชมหมู่บ้านของมิร่านะคะ วิว อันนี้เป็นชิงช้า ชิงช้า ไว้ให้เด็กนั่งเล่นค่ะ เราก็เดินได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว แต่เราก็จะเลี้ยวกลับทางนู้นนะคะ นี่ทางเลี้ยว ทางนู้นก็ทางขึ้นเขา เราจะชมหมู่บ้านเขานะคะ เดินชมหมู่บ้านเขา ตอนนี้ก็ถึงนี่แล้ว ถึงนี่แล้วนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศหนาวมาก เย็น <laughs> อากาศเย็นนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ไปชมหมู่บ้านเขา เลี้ยวทางนี้ วันนี้ว่างอะ ไม่ได้ทำงานก็เลยมาเดินเล่นไง ก็ต้องออกกำลังกายบ้าง อยู่แต่บ้านก็ไม่ไหว ลมแรงอะ ที่นี่ลมแรง สนามเด็กเล่น อันนี้ก็ตู้ไปรษณีย์นะคะ นี่มีตู้ไปรษณีย์ กำลังลงไปนะคะ เดินลงไปอ่ะ อีกซอยหนึ่ง ก็จะถึงแล้ว กำลังจะถึงหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูแถวๆนี้ ฝนก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่ๆ แล้วก็เดิน อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่เขาอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วค่ะ หนูก็ต้องใส่หมวกกัน ฝนมา <laughs> หนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ โอ้ย หนาว ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฝนกำลังมา <laughs> มาเยอะเลยค่ะ เราต้องรีบกลับไปที่พักแล้วค่ะ รีบกลับบ้านแล้ว ฝั่งทางนี้ ฝนเยอะมากเลยค่ะพี่ๆ